ใจพี่น้องบอกนะสิแม่แต่แล้วกูหนีปีกันกูหนีออกกันกูหนีปีกันยังยังมาก่อน มองหน้าต่างข้างบ้าน เมื่อวานเป็นยายชมพูสวบขนมเส้นโซ มือนี้อุ้ยแม่จ๋ายายชมพูสิมาสูบอันโอ้หนักนัก โอ้ใจพี่น้อง อันบุญเส้นโซโอ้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 มาสูบยำปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นโอ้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  สิมาสูบอันนี้เป็นอหย่างนี้ อันต้มปลากระป๋องใส่ขนมอันไม่ขนมเส้นต้มปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นโอ้ แล้วสิมันแต่ละพี่น้องสุขุสุคนไปไหนวันพากันถือเลขโอ้ถือคักถือแน่ แผงของยายชมพู่แตกทุกแผงเลย แตกทุกแผงเลยนะเธอผู้ใดสิมาซื้ออีกมาได้อบัดที่นี่เปิดแผงเราเด้เปิดแผงมันขึ้นนี่ แล้วสมัยแต่ไรบัดนี้อัน <laughs> สิกินข้าวเหนียวลืมมันนี่ไหมลืมหุงข้าวแม่บัดนี้อัน ข้าวเย็นมันเหลือตอนนั้นเป็นข้าวเย็นมาได้นึงเป็นข้าวฮอนแล้วพอเอามาอุ่นไงข้าวเย็นมันเหลืออยู่น้อยหนึ่งพี่น้องเออจะกินซ้ำตามนี้ตามเกิดดิเนาะพี่น้องเพราะบอกเดี๋ยวซ้ำนี่ มันสิอิ่มมาไหน <laughs> เรื่องหมาเขาเออ เออเป็นจะไหนเรื่องหมาเขาพี่น้องก็ต้องกินมันละเอาเดี๋ยวได้ขยับกล้องดีๆก่อนนี่เออจังสีไข่ในเนาะบ่ จะได้เห็นความงามความสวยชัดๆนะจ๊ะเนาะมาผู้ใดสิซื้ออันเลขก็ได้พวกแฟนคลับออสเตรเลียแฟนคลับอยู่ทั้งไทยทั้งทั่วทีทั่วแดนมาซื้อเลขเปิดแผงแล้วเปิดแผงแล้วเห็นไหมเห็นไหมพี่น้องเอ้ยอันนี้ก่อนเชียร์สวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสุคน แผงไทยแผงออสเตรเลียแตก เลิกสำคัญเลย <laughs> ทั้งเบอร์เงินทั้งลอตเตอรี่ทั้งหวยเอาแต่เธอเอาตีกันหมดเลยเออมาดีอันแฟนคลับมันถือเลขหาซื้อว่าพอมันหลายคนโพด ต้องประกาศเอาประกาศเทละโขงเอาน้ำเพจน้ำเฟซบุ๊กเอาเออเดี๋ยวนี้ก็หาพอแล้วคุณทักมา <laughs> เป็นรับคุณซื้อทั้งไลน์ <laughs> ผู้ใดอยากซื้ออยากอยู่ทั้งไลน์ add ไลน์มาหายายชมพู่เด้อไลน์ไอเดียชมพูแสงจันทร์เด้อ คุณซื้ออยู่ทั้งไลน์พูดมาหาอยู่ทั้งเฟซบุ๊กเออมาหาอยู่ทั้งเฟซบุ๊กมาหาอยู่ทั้งเพจลืมไปหาทั้งไลน์พี่น้อง <laughs> ลืมคิดพอไลน์ มันมีหลายเพจไงเออมีตั้ง3-4เพจพุ่นน่ะเออหาเพจนั่นออกเพจนี่เพจนั่นออกเพจนี่โอ้เมาหัวเอาไปก่อนเดี๋ยวไปประกาศหาเอาดีกว่าแบบเออพอประกาศหาเอาแล้วคุณอาจจะเห็นมั้งเขาเลยทักมาไง <laughs> อีไม้สิแล้วไม่ได้อยากได้เงินนะลำๆรวยๆอ่ะเออแผงแตกเบ้าเลยสมัยแต่เลยมันนี่แผงงวดนี้ก็สิแตกอีกเด้อันซ่าอดได้พี่น้องเชียร์สวัสดีจ้ะพี่น้องทุกคนทุกคนเปิดบริสุทธิ์ผุดพอง เลิศสมันแตนเลย น้ำมันนี่ น้ำมันเย็นใช้น้ำแข็งมันอากาศมันหนาว เมื่อวานนี้ร้อนเมื่อนี้หนาวอากาศเป็นไว้ทอง รอบเดือนมากกว่าปกติพี่น้องเอ้ยอากาศก็ได้ <laughs> กินตอนนี้เป็นเขานี่เด้ข้าวเย็นแล้วมาอุ่นเอาด้วยนี่ตะกี้เป็นข้าวเย็นวันนี้เป็นข้าวร้อนคนละไอ้ขึ้นห้วนๆขนาดข้าวเย็นแล้วมาอุ่นก็ยังงามอยู่เห็นบ่ งามพี่ยายสิพูดเลยเป่าคาถามหานิยม เข้ามาแล้วก็หาทางออกบ่พอให้แฟนคลับฮักแฟนคลับลงเด้อเพียง <laughs> ฮักยายชมพู่ไว้ได้จ้ะนะจะพูดเป็นฮักที่หยังนี่หิมะมันเสด็จกับยายชมพู่เนี่ยเปิดแผงเราได้สิบอกให้ เปิดแผงแล้วแฟนคลับทั้งออสเตรเลียทั้งทั่วทิศทั่วแดนน่ะหิมะซื้อลอตเตอรี่ ซื้อลอตเตอรี่ซื้อเลขกันหิมะคนโอ้มันอืดตัวนี่ เห็นบ่คนอ่ะเส้น สีนี่เป็นสีทั้งบักพริกทั้งสีอันปลากระป๋องปลากระป๋องตาหยังตาสามในขั้วนี่แหละจ้า ว่าแม่นตายายชมพู่ขี้มูกอืด <laughs> มันเส้นมันอืดเพราะว่ามันไม่น่าเลยสดเลย <laughs> หาเด็กดังเลย มันไม่น่าเลยสดนะตัวนี้โอ้เลยสมันตันเลย พี่น้องเอ้ย มาให้มาไปสิมาซื้อเลขขอสดน้ำโกโก้จะข้าวก่อนนี่ก่อนมันสิเส้นอืดสิว่ามีน้ำให้สดคักๆเห็นบ่มันมีน้ำเลยเห็นบ่ <laughs> เส้นมันอืด พี่น้องเอ้ย นัว แซ่บนัวไม่กลัวผู้ใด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 มาซื้อลอตเตอรี่น้ำแย่งกูได้ซื้อลอตเตอรี่ซื้อเลข เปิดเบอร์แล้วเปิดแผงไม้แล้ว แซ่บ นอนนอน โอ้ โอ้ยฮ้อน ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย ใส่กันใหญ่เลย ลวกปากสวยๆเหมือนกัน ฮ้อน ฮ้อนแต่ ขันว่าฮ้อนมันจะกินมาใส่แล้วแค่กันให้มันเศร้าฮ้อนมันจะกินขันมันเศร้าฮ้อนมันก็แซ่บมันต้องกินฮ้อนๆมันถึงแซ่บกินไปจมไปสินะ ไปหน่อย ปลากระป๋อง ปลากระป๋องตาสามไม่คั่ว ต้มสองกระป๋องนี่ แล้วก็เส้นห่อหนึ่งห่อใหญ่ๆเลย วุ้นเส้นต้นส้นสูงนะ วุ้นเส้นยังไงบ้าง วุ้นเส้นส้นสูง วุ้นเส้นส้นสูงเนาะ เส้นมะขาดเลยมันอืดน้อยหนึ่งเห็นปะ แซ่บ ตอนเป็นเด็กน้อยนะอีแม่นะ เฮ็ดปลากระป๋องเนี่ยต้มเส้นปลากระป๋องเนี่ยเพิ่นใส่นั่นพร้อม ใส่ต้นกล้วยแม่นี่ก็ล่ะเพิ่นเอิ้น ใส่อย่างว่ากล้วยไหมที่มันเป็นกล้วยเป็นบ่ฮู้คือกันลืมซื้อมันที่เป็นกล้วยอ่อนไหมที่เป็นต้นกล้วยอ่อนไหม มันมีฝีมือเลย ดูเส้นบ่ขึ้น แซ่บมาที่นี่พี่น้องเอ้ยอันนี้ยังพูดว่ามีต้นกล้วยใส่มันมีตลาดอยู่เด้แล้วตลาดมีขายอยู่สปริงเวลด้วย ร้านเอเชียอยู่ใกล้ๆบ้านนี่ยังพูดไม่ได้ไปตลาดไง ยังพูดไม่ได้ไปตลาด ไปรษณีย์เนี่ยไปส่งครีมซื่อๆไปส่งครีมผู้ใดอยากสวยหน้าใสเจ้าโปะซื้อครีมอย่างผู้เด้อ เป็นผู้ขายครีมพร้อมแกสิวแกฝาก ขายเลขพร้อมขายลอตเตอรี่พร้อม ขายขนมเส้นพร้อม สมัยก่อนขายโต104ธรรมะสมัยก่อนขายโตพี่น้อง สมัยนี้เปลี่ยนอาชีพแล้ว <laughs> เอาต้องบอกมันไปเลยเนาะ สมัยก่อนฉันขายโต <laughs> สมัยนี้จะมาเปลี่ยนอาชีพแล้วเธอ เอามันก็ต้องแบบว่าก้าวหน้ากันเนาะคนเท่าเนาะ มา บอกแฟนคลับ แฟนคลับถาม แฟนคลับก็มึงมารยาทได้บางคน ถาม ไปขายอะไรมาถึงได้ผัวฝรั่งเอาไปล่ะก็ขายหอยนี่ล่ะ <laughs> มา ขายหอยนี่ล่ะ สิเคยขายจะคือมันสิได้จากผัวฝรั่งน่ะ <laughs> ขายแม่มันหอยเนี่ยเอ้าพ่อแม่ให้มาดอกเอ้าสมบัติสิ้นสุดท้าย <laughs> ไปได้เรียกเศร้าขายแล้วเหรอหอยน่ะ นอนกับผัวกับนอนฟรีหาแดกด่ามันนี่ <laughs> เนาะกลับมาขายลอตเตอรี่แล้ว สมัยก่อนหากินน้ำฝรั่ง สมัยนี้หากินน้ำหวยรัฐบาล เอาแมนทุกทางเลยเนาะพี่น้องเนาะมา เมื่อไหร่มันจะได้เงินบ่ จะมีเงินน้อยอย่าคอยวาสนาผู้นั้นสิเอ้า อีต่อ กินน้ำกันย่อยปากกันก้นแขววองเลย ก็ดีต่อพี่น้องเดี๋ยวขอซดน้ำโกโก้ก่อน สูบเส้นสิเหมือนเราได้ซดน้ำแล้วบัดนี้ <laughs> บอกมันเหม็นไม่ต้องอ้อมค้อมหรอกอ้อมค้อมเสียเวลาจะไม่ได้ถามดูต่อขนาดบอกหลายคลิปแล้วเนี่ยกับพากันถามอยู่กันแน่กันแหนงอยู่หันห้าเด็กด่างมันนี่ โบ้เลยใช่ไหมแต่คนก็อยากได้ผัวฝรั่งยายหาผัวฝรั่งให้หน่อย บอกหลายทีแล้วว่าได้หาผัวให้ไผเด้ออยากได้หาเองก็นอกผัวเนาะโอ้ยให้ยายผู้หาให้ยายผู้ฝาบเรียบ <laughs> นี่แล้ว ลองกันเนาะเป็นหนูทะเลาะยากันเนาะ เลิศถึงเหมือนกัน สิพ่ออีมันนอกเขานะ เรื่องมาเขากินข้าวเย็นเนาะกินข้าวแบบว่าว่ามันข้าวเย็นดอกสมัยก่อนเป็นข้าวเย็นว่ามันสมัยก่อน หมดแล้วบ่ ตอนนั้นตอนที่บัตรอุ่นนั่นเป็นข้าวเย็น บัดนี้มาอุ่นแล้วมันก็เป็นข้าวฮ้อนน่ะล่ะ หมดแล้วบ่หรือมาเขา <laughs> มันหยุ่งแล้วก็เตะตะหวยล่ะหรือมาเขาเลยเอ้าเดี๋ยวปั้นที่สองนี่ อิ่มบ่อิ่มก็แล้วแต่มันเอา แฟนคลับบอกทำอย่างนี้ไม่อายลูกมั่งเหรอท่านโอ้ยลูกได้กินกับย่องก่อยเหรอพี่น้องเลย โอ้ย นี่ตัว ลูกมีอยู่ไม่กินทุกมือกับย้อนคอยนี่แหละ <laughs> บอก เกิดโชคดีเหรอตัวได้เป็นนั่นยายพูดมีแม่ยายพูดเป็นแม่ บอกพี่น้อง อันนี้เด้ ว่าหมอนแม่นี่ เอ้า ตกสองเทียแล้วแต่มันอืดเห็นป่ะ แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บนัวเลย วันนี้วันพุธ วันที่สอง พุธที่สองน้องได้ไปเฮ็ดงาน พ่อใหญ่ก็เล่นเกมนะของทำงานเล่นแต่เกมมันมีอย่างเห็น มีแบบมีงานนะเล่นแต่เกม ที่นี่เด้ ฮอนฮอนฮอน จม ข่อยเบื่อนั่นน่ะพะนาย ไม่ได้เห็นอย่างเลยเบื่อ สิไปเที่ยวไม่ได้เที่ยวกัน อยู่แต่บ้านเห็นแต่เกมเอามาขายเลขขายหวยซอยข่อยสนุกขายลอตเตอรี่ซอยข่อยเฮ็ดบ่เป็นซั่นวะ แซ่บพี่น้อง เรื่องของทำงานในซีรีส์เล่นเกม ทำความสะอาดสวนสระว่ายน้ำยังแล้วแล้ว เล่นเกมอากาศข้างนอกมันหนาวเลยมื้อนี้มันก็บอกแบบว่าหนาวก็ดอกก็ได้หรอกมันแบบว่ามันวอร์มไหม มันหนาวแบบว่ามันอุ่นๆมองไงครับ มันบ่ฮ้อนสินะแล้วก็ได้ใส่เสื้อกันหนาวอยู่ดอกอยู่ในบ้านมันกว้างมันจะเย็นมันหนาวมาเนี่ยมันใส่เสื้อแขนสั้น มันให้หนาวคัก ลูกลิ้น ลูกลิ้นอันสวยๆของฉัน ปวด ปลากระป๋องปลากระป๋องแต่สามแม่ครัว ไปกินดอกแซ่บ ให้ป้ายากอ่ะ ให้แกงมันคุณเสร็จใส่ปลากระป๋อง เอาใส่กระทะแกงเลย บ่มีหม้อก็ใส่ได้บ่มีหม้อก็แกงได้แกงใส่กระทะนี่ อุ้ยแม่ตาไม่สิดิใส่ตา จำน้ำก่อนอ่ะ อืม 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 ครับ สาวๆอยู่ออสเตรเลีย มาซื้อเบิ่งเงินน้ำแน่ชมพู่ แปลก แปลกทุกแผงเลยเบิ่งเงินแน่ชมพู่บอกเลยเหมือนกันเลยชมพู่โชคมาให้ มันเลิศ ขนาดแฟนคลับคนใดเห็นยายชมพู่ทักขอความหา อย่าได้ยายพูดอ่ะ ทักขายเลขทักหาลูกค้าเพิ่นว่า แต่แม่ก้อนไปขายลอตเตอรี่ คือภูเก็ต ย่างไปหาลูกค้าอันนี้เขาอยู่ออสเตรเลียเขาขายของออนไลน์เขาก็ไปทักหาลูกค้า เห็นปะเป็นสันจะเขามีมารยาทดีเนาะบ่ อืม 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 ยอด